วันนี้เรามีนิทานก่อนนอนดีๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะ มาฟังนิทานกันเลย
นิทานเรื่อง กระรอกน้อยแสนขี้เกียจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระรอกตัวหนึ่งที่ชอบนอนเล่นมากกว่าจะออกไปหาอาหาร เพื่อเก็บสะสมไว้กินในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง มันคิดว่า ฤดูหนาวมันยังมาไม่ถึงนี่นาจะรีบเก็บอาหารไปทำไมกัน ขณะที่กระรอกตัวนี้นอนเล่นอยู่นั้น มดตัวเล็กๆกลุ่มหนึ่งกำลังขมักเขม้นขนอาหารเข้ารังอย่างขยันขันแข็ง พวกมดต่างแบกอาหารที่หาเจอมาทีละน้อยๆแต่ก็ไม่เคยย่อท้อ พวกมันรู้ดีว่าฤดูหนาวกำลังจะมาถึงและอาหารที่เก็บมาได้จะเป็นเสบียงสำคัญในการเอาชีวิตรอด กระรอกเห็นมดแดงขยันทำงานก็อดแซวไม่ได้ พวกแกจะรีบร้อนกันไปไหนนักหนา ฤดูหนาวมันยังมาไม่ถึงเลย มดตัวหนึ่งตอบกลับมาว่า เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสมอ เพราะเราไม่รู้ว่าฤดูหนาวจะมาถึงเมื่อไหร่ เวลาผ่านไป ฤดูหนาวก็มาถึงตามคาด อากาศหนาวเย็นลงเรื่อยๆ อาหารในป่าเริ่มหายากขึ้น กระรอกตัวนี้รู้สึกหิวโซมาก เพราะไม่มีอาหารเก็บไว้เลยในขณะที่มดแดงยังคงมีอาหารกินอย่างอิ่มหนำสำราญ กระรอกเดินไปขออาหารจากมดแดง ขอร้องล่ะให้ข้ากินอาหารสักหน่อยเถอะข้าหิวมาก มดแดงมองกระรอกด้วยความสงสาร เราไม่มีอาหารเหลือให้ใครแล้ว เพราะเราต้องเก็บไว้ตลอดฤดูหนาวนี้ แต่มดก็แบ่งอาหารให้ด้วยความสงสาร มดถามกระรอกว่า ทำไมเจ้าไม่กักเก็บอาหารไว้ล่ะ ฉันไม่มีแรงจูงใจน่ะ กระรอกตอบด้วยใบหน้าเศร้า มดจึงบอกกับกระรอกว่า แค่แรงจูงใจมันไม่พอหรือวินัยต่างหากที่นำพาความสำเร็จและเอาชนะความขี้เกียจได้ กระรอกรู้สึกเสียใจและสำนึกผิดที่ตัวเองขี้เกียจ ไม่ยอมทำงานเก็บอาหารเหมือนมดแดงมันจึงตั้งใจว่า เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึงมันต้องขยันหาอาหารเก็บสะสมไว้ให้มากพอสำหรับฤดูหนาวหน้า เหมือนที่มดน้อยทำ คติสอนใจ ความขยันหมั่นเพียรเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต การเตรียมตัวล่วงหน้าจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความขี้เกียจอาจนำมาซึ่งความลำบากในภายหลัง แรงจูงใจสำคัญแต่ไม่เพียงพอ แรงจูงใจเป็นสิ่งที่ช่วยผลักดันให้เราทำอะไรบางอย่างแต่ความสำเร็จที่แท้จริงนั้นมาจากความขยันหมั่นเพียรและวินัย
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย